สวัสดีค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนสิอั่นให้เบิ่งของป้าเดือนไปจ่ายมาเมื่อกี้นี้ ป้าเดือนสิเอามาตำส้มกินเนาะค่ะเนาะนี่หมักถั่ว ไปร้านค้ามา แล้วก็ซื้อขนมกินมานำพี่น้อง ซื้อขนมกินมานำนี่ป้าเดือนได้ขนมมากิน ได้ขนมมากินสองขนม ขนมของมักป้าเดือน กับอันอันนั้นป้าเดือนมัก ขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนกับขนมมันสั้นนี่ขนมสั้น ขนมเปียกปูนป้าเดือนก็มัก ขนมอันนี้ก็มัก แนวป้าเดือนกินได้เราก็ได้กล้วยมานำเนาะค่ะเนาะ ได้กล้วยมาหวีหนึ่ง อันนี้ก็กล้วยนี่กินใกล้สิเบิดอันนี้เพิ่นก็แถมมาให้กินใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อันนี้ก็กล้วยปิ้งป้าเดือนปิ้งไปถ้ากินซื่อๆได้อยู่ลูกหนึ่ง โทรศัพท์ป้าเดือนก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยยังแก้ไขบ่ทันได้มีอยู่เครื่องเดียวนี่ล่ะ แก้ไขบ่ทันได้อยู่อันนั้นเข้า Google บ่ทันได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเครื่องนี้เล่นได้อยู่ดอก ไลฟ์สดป้าเดือนก็สิเอาเครื่องนี้ล่ะไลฟ์มื้อแลงมื้อแลงก็สิเอาเครื่องนี้ล่ะไลฟ์ ได้เก็บเหรียญเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ให้เฮงๆปังๆ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว คันผู้ใดกลับบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะโชคดีมีชัยตลอดไปไปบ้าน หาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องเฮา ป้าเดือนก็สิไปคือกันน่ะก็สิแม่นหลังปีใหม่พู้นล่ะค่อยสิได้ไปเพราะว่า ป้าเดือนต้องเฝ้าบ้านให้เพิ่นอยู่เพราะ ต้องให้นายไปก่อนเนาะป้าเดือนไปทีหลังบ่มีคนอยู่บ้าน ป้าเดือนก็สิได้อยู่บ้านกับแม่นาย อยู่บ้าน ดูแลผู้เฒ่า อันนี้ก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้องนี่ ป้าเดือนก็สิกินตำบักถั่วแล้วก็สิอั่น ตำแล้วค่อยสิไปอั่น อั่นเจียวไข่มากินจักหน่วยเนาะหน่วยเดียวก็พอป้าเดือนสิไปกินกับตำบักนี่ตำบักถั่ว ข้าวบ่ได้นั่นข้าวเพราะว่าป้าเดือนหุงไว้แต่มื้อเช้านี่เพิ่นพากันไปเที่ยวแล้วป้าเดือนก็เลย บ่ได้หุงข้าวเพิ่ม ขนม พอดีออกไปเพิ่นซื้อมาจากตลาดพอดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดใส่อั่นหัวแห้วซะได้บุ แซ่บแซ่บเพิ่นว่าป้าเดือนก็เลยเอามา อันนี้ก็ เก้าสิบบาทพู้นเด้พี่น้องส่ำนี้ก็ได้ บ่พอร้อยดอก เหลืออยู่อั่นสิบบาทสิพอร้อยเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนแหน่ก็เด้อให้ป้าเดือนได้อั่น ครบร้อยเหรียญไวๆ ป้าเดือนก็อั่นมื้อนี้ก็สิบ่ขึ้นดึกปานใดดอกเพราะว่าอั่น เจ้านายป้าเดือนบ่อยู่เนาะมื้อนี้ก็สิขึ้นตะเว็นจักหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าเดือนก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่จั่งซี้ป้าเดือนก็เฮ็ดเวียกคือกัน หาผ้าห่มผ้าอ่อนหานั่นหานี่มาเฮ็ด มาซักมาหยังให้เขาเจ้ายามเขาเจ้าบ่อยู่เนาะ เราก็เฮ็ดเวียกคือเก่าหั้นน่ะ ก็สิได้ตำบักถั่วกินนี่ป้าเดือนก็บ่ได้ลงคลิปดอกตำบักถั่วป้าเดือนก็สิให้ถ่ายให้เบิ่งเท่านี้ล่ะ เพราะว่าอั่น ป้าเดือนก็บ่ได้ตำใส่อิหยังหลายเนาะค่ะเนาะใส่ น้ำตาลใส่ บักพริกป้าเดือนก็บ่ได้ใส่ป้าเดือนตำกินธรรมดานี่เพราะว่าป้าเดือนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ป้าเดือนไอหลอดลมป้าเดือนบ่ดี บ่ค่อยได้กินเผ็ดดอก หลอดลมบ่ดีกินแล้วป้าเดือนไอไอแล้วเฮ็ดให้เสลดพันคอแล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของแน่นหน้าอก มื้อเช้าป้าเดือนก็เป็นหอบๆอยู่ป้าเดือนก็เลยบ่นั่น คลิปก็บ่ได้ลงปานใดเพราะว่าโทรศัพท์บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ป้าเดือนบ่ค่อยดี เป็นนำอิหยังบ่เข้าอั่นเข้าอันนั้น แต่ว่าเครื่องนี้บ่เป็นหยังดอกเครื่อง เครื่องอันอีกเครื่องหนึ่งนั่นที่เป็นเข้าอันนั้นบ่ได้เข้า Google บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนคุมเฮ็ดอยู่หลายก็ย้านนั่นนั่นเฮ็ดบ่เป็นย้านจิ้มผิดจิ้มถูกเนาะปะ ปานนั้นยังจิ้มผิดจิ้มถูกอยู่พี่น้องเอ้ย เราเฒ่าแล้วสมองบ่ไวเนาะ มาเฮ็ดโซเชียลหัวก็บ่ไปบ่มานำ ไปบ่ทอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่เครื่องเดียว ก็พอได้ไปเบิ่งเพิ่นได้น้อยๆบ้านหาลางบ้านป้าเดือนบ่ทันไปอยู่คันมีสองเครื่องก็ยังไคแหน่เบิ่งบ้านนั้นแล่นบ้านนี้ ได้ช่วยกันเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ยังอั่นบ่ทันเก่งเรื่องโซเชียลปานใด ก็ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ให้ไปกับปีเก่าปีใหม่ก็ให้อั่นมีแต่โชคแต่ชัยเข้ามาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ให้ญ้อๆยิงๆขึ้นไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ ของเก่าก็เอาไว้ทางหลังให้ปลิวไปนำลมนำแล้งเอา ของใหม่ก็ให้มีแต่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินสุขภาพก็แข็งแรง ญ้อๆยิ่งขึ้นไปข้างหน้าเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much Happy New Year ใกล้สิถึงแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนหวัดดีค่ะเอาไว้ตัดติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ